สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง ออมสินชวนเล่นนะคะ มาแทนช่องเกษตรพันล้านนะคะ นี่คือคุณเกษตรพันล้านนะคะ เราจะมารีวิวรถของเล่นนะคะเปิดเพลงได้นะคะมีฐาน มีเพลง3เพลงนะคะ การปิดเพลงก็ตรงนี้นะคะ มีกดไปเพลงก็จะหายนะคะ ตรงนี้เป็นนาฬิกามีไฟที่เอามาใส่เองนะคะ
เอาไม่เปิด
มี2ด้านนะคะ เท่นะคะ ตอนนี้นะคะของน้องเหนือนะคะ
ขอน้ำหน่อยนะคะ
ตรงนี้จะมีที่เปลี่ยนเป็นที่คีบนะคะ นี่นะคะ
ที่แบบนะคะ
เปิดเพลงได้นะคะ มีหมวกด้วยนะคะนี่ น้องเหนือก็ นะ ไหนน้องเหนือ น้องเหนือเปิดแล้วนะ นี่นะคะ
เรียกขึ้นพันหนึ่ง เดินมาทางนี้
หาซื้อได้ตาม ห้างเลยนะคะ สวัสดีค่ะ